สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบานทาครับ
พ่อไปเล่นนะพ่อขนมนะแม่
มานาเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวจะเดินทางแล้ว โอ้ได้อีดีไหม
เขาบอกว่าเส้นหักนะทำไมทำยังไง เส้นเขาหักทำยังไงเขาว่า
ผู้ใดว่า
เขาว่า
เขาไหน เขายังว่าเขา
เขาว่า
ให้มันหักไปเลยมันสิหักก็เถาบุญ
แล้วของออกมาเก็บ
ยกจังไหนยกจังไหน ยกจังไหน เอาทำไมจะยกเรือนั่น
มันจะเอาของออกมาเก็บสิไปขึ้นรถแล้วครับ
ไม่เห็นปาก
อะไรลูก มานะมานะ
อะไร นี่มองเก็บให้บ่
ก็ที่แรกว่ามันเสียมาใส่ร่างไงก็ถือไปนำ
อันนี้มันจะไม่ใช่เอาไว้ใช้ปีหน้าหรือว่าเอาไปไว้บ้านเรียนก็ได้
เวลาเขาบ้านมันจะเตือน
แต่ก็จะเอาไปไว้เดี๋ยวมือใดที่จะกลับสกลเดี๋ยวจะมาเอาน้ำเก็บไว้เนี่ย ยังติดต่อยังติดต่อ
จะเป็นไง เม็ดสิว
วันนั้นแต่งหน้าสวยอยู่นะวัน
วันใส่ก่อน
มีหลายวันอยู่แต่งหน้าสวยแต่ว่าช่วงนี้จะซอฟๆใช่ไหม หรือขี้เกียจเหรอ มันมีประมาณ2-3 วันแต่งหน้าสวยมากกันแนมขึ้นไป อีหลีมันเขาพูดอะไรแต่งหน้างามเนี่ยมันที่ต่ำตาตึงหลด
อันนี้เขาจะสมัครกินเองวันนี้นะ
แมน เขาน่าจะมาเก็บเอาไปกองไว้อยุ่งกันนะเด้อ เอาไปมองห้องใหม่เด้อ โอเคเดี๋ยวเกินนะจะได้บอกน้ำหอมใหม่ น้อยใจ แม่ยาขอหาบ่มักลูก
บัวขาวมันหน่อยใจ โอ้มันจะมัน
โอ้มันแน่
สรรหาแต่แนวเว้าใส่
ไม่เอาตัวแท้จะเป็นอย่างไร
โอ้ขอโทษค่ะ
โอ๊ย เฝ้าผู้ใดเนี่ย
แล้วกินหอดบ้าน
เออ
วันไหนพี่จะมาอีก
วันที่ 9ค่ะ
โอเคไว้เจอกัน
มันจะไปกรุงเทพ
เจอกันนะคะ
เอ้ายังปีใหม่บ่มาหากันดิ
เอากับติดงานเนาะ
อ๋อ
นี่เราติดงาน
อืม
มาแต่งหน้าหน่อยนะนี่เหรอช่างแต่งหน้าใช่ไหม
ไหน ไม่ใช่คนละคน
เอาเหรอ
ก็ต้องแต่ง
คนละตัว
เนื้อ มองยังไงไปท่านแต่งหน้านี้
นี่เด็กช่างแต่งหน้า
โอ้ย โอ้ยอันนี้ช่างแต่งหน้าอยู่โรงพยาบาล
พี่คนนี้เหรอแต่งหน้าชายเหรอ
ไม่
ดอก
หนูแต่ง
<laughs> ช่างแต่งหน้าอยู่
อันนี้ช่างแต่งหน้า
แต่ง
โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลห้องดับจิตนี่
ไว้
นี่นี่นี่
แม่เนี่ย แต่ละรัดแล้วผูกท้องรถได้หนิ
เอาขนมไป ขอตัวละครับไว้เจอกันใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่ครับ
แล้วเจอกันนะคะ เจอกันเจอกันจอยๆกัน
แต่ก็เรื่องล้อไป
ครับ
เฮ้ยเก็บเอาของ
นางเอก
นางเอกจะไปแล้ว
กินลบให้เกี้ยงดอกนี้นะลิ้นจะเริ่มให้เกียนไปจากใจ
ครับแวดแวดไปทั่วละลูกสาวลูกชาย
และนับแต่นี้เป็ ต้นไปคือบ่เปิดเอา
มีของเล่นอยู่เด้อ
ถ้ามันได้มันตื่นเลยอาทิตย์
และนับจากนี้เป็นต้น ไป
พระเจ้าเลยสิมามัดบักนี้มา
และนับจากนี้เป็นต้น ไปต้องเอาแท็กซี่
นี่คาเทนหนากูแล้วก็เป็นจังซี่โลด
เอาลูกศิษย์แม่ฝ่ายเนาะ
เดี๋ยวว่าใหม่สิ
original
ลูกศิษย์แม่ฝ่ายเนาะ
ว่าไม่ดูมาดู
ฮะ
มาพบรักมาพบรัก
มาพบรักและเจอที่บึงพลานจิตใจฟุ้งซ่านแรกเจอก็แอบรักเขา
เพียงป้าน
ไว้ ก็เอาเหมือนแท้
โมเมน ต้นฉบับความสิเพียงปันและเล่น
เออสวนกันเออ
ผมมีแต่ลม
เออเออ
มันก็เป็นจังซั่นเนี่ย
มันบ่มีหรอก ไอ้ว่างไหนดังกับมือสู่วัดจะติดแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่า
อุ้ยขี้ฝุ่นหมักลายอยู่หน้าห้านนานา
ถ้าติดหวัดไม่ได้อย่าไปคิดว่าติดจากไฟนิรุบลนะคะไฟนิรุบลฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่
มาคือเป็นกล่องคือบ่งาม
ทุกตัวที่ใช้
อ๋อเจ้าไหนคอยสิเร่งไว้ก็ว่าไม่อะไรเจ้าใส่
แมนขนาดได้ฉันถือคือถือตอนไหนเลยเพราะฉันฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดดำเช็ดเบิร์ดสมอง
เดี๋ยววันนี้เสียงหายก็เจ้าบอ
แต่ว่าฉันกับว่ารอดฉันกับไปติดจากเขาเพราะว่าอันตอนล่ำเรื่องฉันเสร็จบ่ได้
หายอยู่ ไปแล้วเด้อ
ไปใส่
เอาเดินทางตัว
ไปอันนี้
ก็ยังอ้อมรถกัน
จังปันและเล่น
ต้องลองเพลง
เออ
ไปอีก
ว่า นิยมเลยทีเดียว
ยังอีกล่ะ
ไปบึงพระราช
ร้องดีๆร้อง
กูกับสวนอยู่ดอกอีสานตี
หมอลำบางทีลำ
โอ้ยอยากกระซาด
ยังไงมีแนวมัน
จริงๆแล้วบัดนี้เขาสิลืมการร้องเพลงเก่า
เออ
อีหลีนี่ก็สิลอกแต่หมอลำเร็ว
ขนาดลองดนตรีสถานก็ยังแบบแปลกๆเด้
นั่นล่ะ ความหวานเจ้าต้องเก็บความหวานเจ้าไว้
สู้จะเป็น เร็วๆสิโลไปเกียงลิ้นลิ้น
เจ้าคืออันแสงอรุณบุญอยู่
สิโลไปเกียงมิ้นลิ้น
อีหลีไปเบิ่งเล่าน่ะ
จะลืมให้สิ้น ไปจากใจ
เวอร์ชันตอนยังดังๆแรกๆยังเสียงอันนี้อยู่
และนับจากนี้เป็นต้น
เป็นต้น
ไป
ไป
จะหลอก
จะหล่อขึ้นแทนเป็นแฟน เก่า
ว้าว
ละเคย เสียใจโอ้ย
คอยมาความพยายามของเจ้าหลายอ้ายใส่หัวม่อนเจ้ายังใส่ที่คาดผมเป็นอันต้นคริสต์มาส
ญาติจะบ่ได้ใส่
แล้วประเด็นก็
ขอต้นสนเทามือเศร้านี่
แล้วประเด็นก็คือใส่ขึ้นไปแล้ว
เลิศเลิศอีหลีเฮ็ดขาด
ว่ากับว่าเฮาขับว่านี่
เสียงดีมากค่ะนี่คือรางวัลของทั้งสองคนปลา
บอกแต่เฮาบ่กิน
ว้
แห้ง
เหล้าก็ได้ดินั่น
าวได้หนังปลาทอด
นะ
หนังปลาทอดกรอบ
และตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
จักตัวเนาะจักตัวไหนจำนี่
กำนันละห่อละ5 บาทจะไปกินยังหลาย
ชอบมากเลยพระเอกวัดศิวดล พระเอกในดวงใจดวงจิต ไม่อย่างล่ะ
โอ้ ย
เสียงปิดประตู
แม่มันก็ฝืดแท้
ได้ยินข่าวว่าออกปีกไก่ปีก้อนนี่เนาะได้ยินข่าว
เสียงปิด ประตูหลัง
ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปเพราะว่ารีบเราได้นี่สิไปหยอดน้ำกรดต่อ
ไปยังอ่ะ
ฮะ ช่วงนี้อยากชอบนะช่วง
เอาเซเว่นลูกเจ้าของมาท่านเห็นอยู่แม่
กำลังจะไปเอามาครับเจ
อะไรเมื่อวาน
เอายังไม่ไปรับหรอ
เอามาแล้ว
อยู่ไหน
เต้น
ว้าย พระท่านเดินยางไปเห็นมันอยู่
โอ้ยเจ็บดิคันดิ
รอฟังนี่อันนั่นที่นี่เหรอด้วย
และนับนี้เป็นต้น
ซึม ซึม เอาไปอีกแล้ว
ไป
จักสิไป
จะหลอกขึ้นแทน
<chuckles>
เป็นแฟน เก่า ละเคยเสียใจโอ้ยซึมสาว เขาบ่เอา จนหน้าลา
ไปฉีดโบท็อกนะเด้อ
ฮะ
ไปฉีดโบท็อกนะเด้อ
เปียก็ยังสั่น
ทางมันย่าน
ว้าย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ผมออก
สวยหลาย
ได้แล้ว
มือเขาแต่งหน้างามๆมาเห็ดผมให้เฮาได้อีโนก็ได้ แต่มือเขาแต่งหน้ามันคิดสามารถ ว่าสวยกัน
สวยในแบบของเรา
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นมือเป่าโน่หัวบนเป่าหยอก จะได้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับไปที่รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
กิโล อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจนะคะมาจับมือพี่ร้อยน้องมานะได้นะคะ
บ๊ายบาย
มาจับมือจะหลุดไปเด้อ เปลี่ยนแนวเปลี่ยนไปงามๆไอ้มันรอประจำเราไม่มีสไตล์
เป็นไอครับ เป็นแรกก่อน
ฮะ
ขึ้นไปท่าน
ก็ได้ทันแล้ว
ได้ฟังบอ
เคยคืออยู่แถวมาหลอก
ใช่แล้วรถเพิ่น คันนี้บ่52บ่ เออคันนี้ ว่ามันหลงรถเจ้าของแล้ว
ป้าแคท ขอบคุณคุณพ่อนะคะที่มาส่งลูกชาย
ครับ จ้าจ้าจ้า
คุณแม่แล้วมาเบิ่งผู้ใดคือเก็บสายไฟหมอลำเมื่อนำ
<laughs>
มาเก็บสายไฟเมื่อไปขายว่าได้เด้อแม่เด้อ ใช่ล่ะ สาดก็จะบอกเลย สาดที่พ่อแหลมอยู่แล้ว
เอาบ่ได้ไปง่ายแล้ววันนี้
จะลื
ไปเก็บสาด
ม
ไปเก็บสาดให้อีพ่อแหลมแล้วเพิ่นผิงไฟอยู่
ไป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 
เอาก็เห็นมาแล้วบ่ออกง่ายแต่แม่
ไปไป
ไปว่าซั่น
เอามาให้ดีได้ล่ะ ได้โยได้โย
ขึ้นรถง่ายบ่นี่
มาดังไปเลยคือหอดเงิน
ขึ้นรถง่ายบ่นี่พี่น้อง
กินบ่นี่ กินบ่ จะขันไม่เป็นปลากรอบ เอาไปกินน้ำข้าวเหนียวแม่นี่แม่
<chuckles> หนังปลา
กวงเล่นดีฮะ
อืม
เอามันเป็นนอนตัวนี้
เอา เอาพี่น้องคลิปนี้ยาวแหน่จักหน่อย เอา
ขนาดยังบ่ได้เตยบอกเลยออกฉากเดียว3,000
ยังไม่ค่อยเจอคนเท่าไหร่
ชื่ออะไรนะชาลอต
ไม่ชาลอตไม่ได้เดี๋ยวเป็นแพนิค
มารวยเลยวันนี้
มาซ่อนมาอีกแล้วพี่น้อง
ที่วัดมันน่ามัน
เอามาเปิด เอามาอยู่กับพ่อ
ช็อกโกแลต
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 ไปเลย
เอาพี่น้องจะได้ส่งบ่มื้อนี้จะได้ขึ้นรถบ่ครับพี่น้องครับ
ลูกมาอยู่น้ำพ่อบ่ลูก
เออเอา
ต้องอยู่
ความค่าน้องนิว ต้องไปที่บ้านใหญ่แบบใหญ่
นิ้วใหญ่
แต่ซ้ำเก่าใหญ่แต่ว่าซ้ำเก่า
เงินบ่พอวัด
พันเขามึนอยู่
กำลังคุยเรื่องมาไปแล้ว เนี่ยไหนมาใส่มาใส่
ก็เขียนนุ่มจ้า กับป๊าป๊า
ไปสรุปมันชื่ออะไรอะตัว
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถนี่ มันสิบ่จบนี่ <laughs> ไล่ลูกขึ้นรถแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับไปแล้วครับพี่น้องครับบ๊ายบาย